เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น ROV ให้เพื่อนๆดูกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ ROV ของผมเองนะ ก็มารับชมกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับเกมนี้นะครับ โอเค ก็หลุดมาเป็นทางด้านซีเนียลด้วยนะครับ เกมนี้ก็จะเป็น combo ROV ซีเนียลนะครับ มา ยังไงซิเอลซู นี่ชน โอ้โห มัน flick ว่ะ ปล่อยเขาไปนะครับ โอ้แลนมาปิดแล้ว เวทได้ก็เวทนะตอนนี้ นาคอนมันไม่เข้าแดงเราก็ถือว่าโอเคนะครับ ทีมเราก็ได้แดงมาด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว รอจังหวะแป๊บนึงนี่ไงเอลซู โดนตะคุบตายฟรีไปนะครับ ยังไงสินาคอสโอ้มันไปแล้วว่ะ มัน dash ไปแล้ว อ้าวอ้าวอ้าว ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเค ก็ใกล้จะถึง 2020 Subscribe แล้วนะครับ เหลืออีกซับเดียวนะ ก็ช่วยๆกันกดด้วยนะครับ คลิปก็ลงทุกวันนะครับ นี่ไงนาคอสหมั่นไส้เหรอ โอ้โห ulti ติดคือจบแล้วเรา มาต่อช็อตนี้กันเลยนะครับ แล้วก็วน timing ของเราไปก่อนนะ พยายามใช้ skill หนึ่งก่อน stack สีส้มนะครับ เพราะว่า stack สีส้มเนี่ยมันจะสามารถลด cooldown ให้ skill ของ ROE หรือของอ้อยเนี่ย ได้ถึง 3 วิเลยนะครับทุกคน ก็จะช่วยให้ skill reset ได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้ว stack สีส้มเนี่ยก็จะสามารถโจมตีเป็น critical 100%นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ ก็พยายามใช้ skill หนึ่งให้หมดก่อนก่อนใช้ skill สีส้มนะครับ มันจะสามารถขวดได้หลายทีนะ ว่ามันสามารถ reset ได้นั่นเองนะครับ โอเค มันก็ลด cooldown ให้อะครับ ดูนะ ประมาณนี้นะ นี่เกาหนึ่งเห็นไหม reset ละ skill หนึ่ง ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งก็จะกลายเป็นการเกา5ครั้งนะครับ นี่ไง เราก็ใช้แบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับ เมนอ้อยเขาน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะส่งผลให้ อ้อยเนี่ยมันสามารถใช้ skill 2ได้บ่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า stat สีส้มจำเป็นมากต่อการ รี skill 2นะครับ นี่ไง skill 2มัน cooldown นานนะครับ เลยอ้อยเลยต้องออกของไปทางด้านเน้นลด cooldown นะครับ ส่วนโซลิเวอร์ patch นี้เนี่ยก็มีลด cooldown นะครับ เท่าที่ปรับ stat มาใหม่นะ ก็จะออกคู่กับ Spear of Long แล้วก็อมยามนะครับ ก็จะเกิน 40 ไปแล้วนะ โอเคครับ ได้ buff ฟ้าก็ถือว่าเกิน 40 ไปแล้วนะ ยังไงสิ โหนมา นี่ไง สวย แลดไปไหนจ้า โอ้ ulti ตามมาดิ ทันปะเนี่ย โอ้ มัน flick ว่ะ น่าจะทันเอลสูอยู่หรอกมั้ง โอ้โห ดึงไม่โดน อ้อยผมก็ skill 2ยังไม่ช่ำนะครับ แต่การโหนเนี่ยไม่เป็น2รองไข่ โอ้โห โอเคครับ ก็มาต่อกันเลยนะ โหน2ที นี่ไง ปุ๊บปั๊บ ก็ถือว่าเดินเกมมาดีอยู่นะ ยังถือว่า คงสกอร์ไว้ได้นะครับ มา ไอ้แก๊กเดินมาคนเดียวจังหวะนี้ นี่ไง ulti ขวด ได้ปะ นิดเดียวสวย นี่ไงชน อือหือ โดนแรดเตะต่อยผัก อย่างเจ็บอะ ก็จะเอา ฟาร์มมันไปครับ มันเด้งเลือดได้ด้วยนะสำหรับอ้อยนะครับ นี่ไง เหมือนว่าใช้ skill หนึ่งใส่ creep น่าจะเด้งเลือดนะครับ นี่ไง ไปไหนสิ มาดิ ขวดไปหนึ่งทีเกา สวย แลนมาครับ เราก็กลับไปวน timing ต่อเลยนะครับ โอเค สวยอยู่นะครับ โอเคครับ ยังไงสิ ก็เป็นตัวที่เล่นสนุกนะครับ ถ้าใช้ skill 2เก่งๆนะ แนะนำว่าให้ใช้ skill 2เก่งๆนะครับ มันจะสามารถเข้าถึงตัวศัตรูได้ง่ายมากนะครับ ulti จุกไว้ก่อนนะครับ ผมไม่แนะนำให้ใช้ ulti เล่นเหมือนผมนะ เมื่อกี้ผมกลัวจะโดนแพนด้ามันสวนเอานะครับ โอ้ ดึงไม่โดน กลัวจะโดนแพนด้ามันสวนเอานะ ผมเลยโดดออกนะครับ ถ้าแพนด้าเล่นเป็นเนี่ยเขาน่าจะ flick อัดเราเลยนะเมื่อกี้ โอเค ก็ถือว่าเป็นช็อตกันตายนะครับ มา สกอร์ตอนนี้คือแบบ เขานำไป2ตัวนะแต่ก็เกมเราก็ตามนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันได้ป้อมเราไป1ป้อมนะก็ไม่เสียหายมากเท่าไหร่นะครับ เราสามารถกู้เกมได้อยู่แล้วนะครับ โอเค ขอเกาหน่อยละกันป้อม วอร์ดเอลซูโอเค ยังไงแพนด้าเอาเป้า นี่ไง จูผิดโอ้ น่าจะตายครับ จูผิดอีกแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรครับเอาใหม่นะ โดนไป3ตัวแล้วเดี๋ยวผมพยายาม save หน่อยละกัน ไม่ได้ไม่ได้ ต้อง save หน่อยละกัน รอเราได้โอมิอาร์มแป๊บหนึ่งนะครับ เอามังกรได้ปะ ดักมันไว้อย่าให้มันมาตีมังกรอยู่ อย่าให้มันมานะเพื่อนกลัว กลัวเฮ้ยเฮ้ย มันเริ่มเข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้วนะครับ โอ้โหเต็มพุ่มเลยจ้า สวยยังได้อยู่นะ เฮ้ยเอาแรดได้นะเนี่ยโหนมาจังหวะนี้เอลซู โดนขวดนี่ไงตี มาดิ สวยโหนมา ยังได้อยู่ นึกว่าจะไม่ได้นะครับคอมโบกับซีเนียลทันนะเมื่อกี้ ถือว่ารอดตัวไปนะครับ โอเค ลุยกันต่อนะครับ ติดคีย์ 2,000 อ่ะอย่างแรง มา เอาให้หมดอย่าให้เหลือ อันตีเกาไปก่อน เฮ้ยแรดโอ้โหโหนเข้าไปทำไมเนี่ย จังหวะเมื่อกี้แรดมันมาพอดีนะครับ เลยพลาดไปเลย โดดไปหาแรดเฉย skill ออกก็ไม่มีนะครับ เพราะว่าโหนไม่มีนะถ้ามีโหนเนี่ยน่าจะออกได้อยู่ ulti ก็หมดไปแล้วเมื่อกี้ พยายามกัก skill ไว้ก็ดีนะครับเล่นน้อย รู้สึกว่าผมจะไม่ค่อยกัก skill เลยนะ <laughs> คลิปไหนได้ผมก็เอามาลงเลยนะครับอาจจะไม่ได้เล่นดีทุกเกมนะครับ ยังไงแพนด้าโดนดักตาย โดนดักเก็บไปดิ เดินมาอย่างนี้ก็เสร็จโจรนี่ครับ ยังไงสินาคอสเจ็บมากเจ็บมากก็แย่แล้ว นาคอสดูแถวบูนะครับ เดี๋ยวรอดักนะ เผื่อมีคนวิ่งผ่านมานะนาคอสมันน่าจะวิ่งผ่านแหละ จากการคำนวณแบบดิจิตอลนะครับ ผ่านไหมเนี่ย เอาโหนมาตะคุบ นี่ไงครึ่งหลอดจะตายเอานั่นน่ะ โหไม่ตาย Curse of Death ยังไม่แรงพอ โอ้ เกาะออกสวย ยังได้อยู่ยังได้อยู่ โดดออกทันนะครับ เข้าไม่งั้นโดนดูดตายแน่เลยเมื่อกี้ เอ้ย ได้นะ เฮ้ย สวย โคตรแม่นโจ๊ก The Joker นี่ไงโหน อันติขวดครึ่งหลอด นี่ เมื่อกี้เกาะผิดนะครับ ถ้าเกาะโดนนะตายนะเมื่อกี้ มา ประมวลต่อนะครับ โอเค ขึ้นเป็นกันเวทนิดหน่อยก็ได้ เฮ้ย เพราะว่ามันมีแลนไง ผมกลัวเข้าไปแล้วผมโดนเบิร์ดตายนะครับ นี่โหนมา อันตีขวด เกือบตาย แรด นี่ไง นี่ไง เอาหน่อย เออ ชน โอ้ช็อตเมื่อกี้โคตรจะโยนนะครับ <laughs> คิดยังไงวะ เข้าไปตีแก๊กเมื่อกี้ คิดว่าน่าจะจบได้ มันจบไม่ได้นะครับ ได้นะ แพนด้า ได้นะ ได้นะ ขวดตาย ยังไง นี่ไง นี่ไง เกาข้ามกำแพงได้ด้วย งง คนเล่นก็งงตอนนี้ มันเกาข้ามกำแพงได้ไงวะ นี่ไง เอาดิ อ้อยเก็บหมด อ้อยเก็บหมด คอร์สคิว อย่าลาดผม โอ้โห มีคนลาด ไม่ได้เมกาเลยอ่ะ นี่ไง เกา สวย โอ้โห น่าจะจบได้แล้วมั้ง ทำให้ขนาดนี้แล้วนะ ไปไป ไปจบ ไปจบ คลิปนานมาจัง เดินช้าจังเลย คลิป ลูกเอ้ย ตีบ้านมัน เร็วเข้า จบได้ปะเนี่ย อันตีลงหัว จบไม่ได้นะเนี่ย จบได้หรือเปล่าวะ จบเลย จบเลย ตีบ้าน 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 สวย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ MVP นะครับทุกคน เกมนี้ก็เป็นผมนะครับที่ได้ MVP นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอกัน